ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้เสียงน้อยคนเลี้ยงวัวครับ จะพาเบิ่งต้นไม้ครับ ที่เอามาปลูกครับ ตามกระแสกับเขาจักหน่อยครับ มาเบิ่งนำกันเด้อครับเด้อ มีต้นหยังแน่น้อ ได้หยังมาก็ปลูกเด้อครับ บัดนี้ คือพันธุ์ใดเป็นพันธุ์ใดล่ะครับ งามเบิด สวยงาม สวยงามครับ ก็พากันปลูกก็ปลูกครับ บ่ฮู้ฮอดชื่อมันแล้วครับ งามครับ เห็นว่างามก็ปลูกอย่างเดียวแล้วครับตอนนี้ สวยครับตอนนี้ นี่ต้นนี้เล็กๆ นี่ก็งามครับ น้อย อันหยังเลยครับ แต่ว่างามครับผมว่า เนี่ย ต้นนี้ต้นใหญ่นี่ครับ ปลูกกันครับ เศรษฐีวินสันเพิ่นว่า นี่ครับ วาสนาต้นใหญ่เลยครับ เอ้ วาสนาได้ต้นใหญ่ เอาครับ ความสุขเล็กๆน้อยๆเหมือน เขาพาปลูกหมดครับ ครับเอาไว้ส่ำนี้ล่ะครับ คลิปมื้อนี้ก็พามาเบิ่งต้นไม้มงคลไม้ประดับครับ ที่เขานิยมกันก็ปลูกนำเขาครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เสียงน้อยคนเลี้ยงวัวในเด้อครับเด้อ แล้วมีคลิปใหม่ๆเสนอมีประโยชน์และสาระให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาได้ดูต่อไปครับ สำหรับมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ล่ะครับ สวัสดีครับ